สบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับสาวเพ็ญในช่องไทยลาวชาวอิสานเนาะมื้อนี้กับสาวเพ็ญกับสิพาไปหาคุจิโปมเนาะจิหลอหรือว่าจิหลออ่าหามาเบิ่งเด้อว่าเฮาสิได้จิหลอกันบ่หรือว่าสิได้หยังเนาะเฮาสิหาเบิ่งแถวนี้ก่อนเนาะสิหาเบิ่งแถวนี้ก่อนเอ้ามีเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยมีเห็ดปวกอ๋อเห็นเห็ดปวก นี่ดอกนี่ดอกนี่อืมบ่มีใครเห็นพี่น้องเอ้ยอ่ะ
ไปเก็บ
จับเลย
เล่นเน็ตกู
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ด
ถ่ายลง YouTube เหรอเนี่ย
เออมาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่มาหามาหาอันอันนั้นก็ได้เห็ดเนาะนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่นี่นี่
ไทย
เด้ออุ๊บนี่เนาะมาเข้ามาเข้ามาพี่เข้ามาพี่มาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดนำกันเด้อโอ้โอ้บ่ขึ้นตัวนี้โอ้อึ๊บโอ้ยแต่อันนั้นหนึ่งเนาะนี่เนาะนี่เนาะฮะบ่พี่บ่หลาย
น่าจะดอกจ้า
มื้อนี้หาทั้งเห็ดหาทั้งจี้โป้มเนาะมื้อนี้เนาะหาทั้งจี้ล่อเนาะมื้อนี้เนาะเด้อเดี๋ยวมาแย่ลงก่อนอ่ะเห็นแล้วเออเออเออเอ๊ะเอ๊ะนี่เนาะอืมของเอ๊ะอือหือผมก็เอานี้เนาะเดี๋ยวสาวเพ็ญสิให้เบิ่งเนาะกี่รอขุดมาได้ได้อยู่จักเท่าใดโตฮอดอยู่บ่ห้าสิบฮอดอยู่บ่ซาวโตยังบ่ฮอดเนาะ <laughs> อ่าฮะมื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้นะ บ่ได้หลายเนาะ มันบ่มีไข่หลาย อืม มีส่ำนี้
จักรยาน
อืม
บ่ได้ปั่นได้นี่หายใจบ่อิ่ม
เอาเนาะ นับนับนับเบิ่งแล้วเนาะได้ห้า
อืม ห้าสิบห้า
ได้ห้าสิบห้าตัวเนาะ
อืม
เบิ่งคือจังน้อยๆหนึ่ง
อืม อยากจะเชื่อเลย
ได้เออมา เอา เก็บเห็ดเก็บเห็ดเด้อ โอ้ยบ่ได้เอาถุงใส่ เก็บเห็ดเก็บเห็ด ถ่ายใกล้ๆก็ได้ เก็บเห็ดปวกเด้อจ้าเก็บเห็ดปวกเด้อ นี่พูดอีกดอกนึง เก็บเห็ดเก็บเห็ดเนาะ เก็บเลยไอ้ เก็บเลย พอแล้ว
เอาเลยเหรอ
มื้อนี้เนาะมามาหาเห็ดกับผู้บ่าวน้อยเนาะผู้บ่าวไอเนาะ สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับโอ้ย พากันย่างหาเห็ดเนาะนี่เนาะเห็ดกำลังได้ซ้ำนี้เนาะ ได้ซ้ำนี้ เก็บเห็ดนำเก็บอัน ใบหม้อน้อยนำเนาะ เครือหมาน้อยเนาะก็จะห้องอยู่นี่เนาะ เก็บไปให้เบาไอพาเก็บเห็ดเนาะ อืม
ต้นนี้มั่วแห้งต้นไม้มัน นะไอ้อะไรมันสิถือต้นไม้ตลอด
มันขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้คนนั้นไอ
ไอ้ว่าไม่ถึงเมื่อวานหรอกว่าวันนี้แหละ
บอก มันเพิ่งบาน
ตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ
เออ
ปวด
อะไร
เป็นตะกองไห้ดี จะปวดแขนปวดขาหมดเลยเลย ดน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เวิร์ดนะเพน ยังมีอีกในในได้นั่นอีกอะ
เออนี่
มันจะเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ
อืม นี่ขยับเข้ามา เห็ดผักธรรมชาติเนาะ เห็ดแห่งฤดูกาล
ในเพนดูสภาพไปก่อน มันต้องถ่ายอย่างนี้เลย
เก็บเห็ดแห่งฤดูกาล พามาเก็บเห็ดเนาะได้เยอะได้หลายขนาดเลยเนาะนี่อ้าวไปทำไมอีกนี่นะพี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวกกำลังออกเนาะเห็ดปวกกำลังออกเด้อนี่มามามาเก็บเห็ดปวกเก็บเห็ดปวกเก็บเห็ดปวกเด้อเดี๋ยวละนี่เนาะ เราเพิ่นเก็บเห็ดปวกกันเด้อ
น้องแกงเห็ด
เออ แนมกล้องได้ไหมเพิ่นเว้าฮะ
ก็มันกี่หายเนาะ
อ้าวงามอยู่กล้องมันซัดอยู่มามาโหปาดโถ
เห็นบ่นี่เห็ดจ้ะเห็ด
เห็ดหลายขนาดเห็ดเห็ดเอามาฝาก
ไปเที่ยวป่า
โหไปเที่ยวป่ามา
จ้ะ
เท่าแก่เท่าแก่อันไผ่เนาะการกระจกเนาะ
เดี๋ยวอะไรบ่ง่าย
บริษัทชื่ออย่างนะบริษัทชื่ออย่างนะ
เอ๊โมนิฟายกระจกจ้ะ
เจโฟนิเอโฟนิฟายเนาะ
โมดิฟายมันโฟดิฟาย
โฟ นิฟายกระจก
จักเด็กน้อยลูกไฟดอกก็หันออกมาจากซอย
อืม
เหลือก
อือหืออืม
หักออกแล้วมันก็มันก็หักใส่เด็กน้อยมันหูพ่วงเลยอุ้ยตายดีบ่สน
ปาดเห็ด
เกือบตกทางมันผีเลยมันหัน
ปลาเห็ด
ไอ้
เอามาแต่ขี้ข้านโคตีน
มันออกมาจากบ้านน่ะนะซอย
เอ้ยเนาะ
ซอยอันข้างโรงเรียนอนุรักษ์นะ
อ่า
ออกจากเฮือนหลังนั่นล่ะบีบแกเลย
ดังดังที่มีไอ้อ้าว
นี่เนาะของฝากเนาะ
ไป
ไปขูดเอาเองขี่ต๊ด
จ้าขอบคุณหลายๆโอ้ยเนาะหลายๆหนึ่งใส่ตึ
จ้า ไปแป๊บเดียวเองเลยนี่
ลบเลยลบออกเนี่ยเลี่ยน
บ่
ไป
รอบสองเลี่ยนเนาะ
ไปสิบโมงมาแต่เบิ่งงานก็ไปสิบโมง
มันมาสิไอ้กับบีบแกแล้ว มันก็เสยบ่สนไอ้ก็
เออ
ไปฮอดเอ
หักออก ไอ้จนสิลงกลางทางไอ้จนสิเลี้ยวเข้าไปในซอยอ่ะ
อ มวนคัก
อืม
กลางประตูรักแล้ว
นี่ปีไป
ก็เลยวิทย์ยัง
อันนี้
สิให้คน
อัน
หักเลย
กันทะลักแล้วคนกันทะลักสิ
นี้เห็ดแล้ว บ่
ก็เลย
มาเอา
จอด
เออ
ทดลองมันก็บ่ได้
อ่าให้รวยๆเด้อให้รวยๆรวยๆรวยแล้วรวยอีก
สาธุ อ่า
รวยเรื่อยๆไป
มัน มันแห้งแล้วก็ด้วยด้วย
ไปแล้ว เออไปแล้วขอบคุณค่ะ
ไป อ่าจ้า
ไม่รู้เหมือนกัน
เด้
ไม่ได้ถาม
อเห็ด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 หลายหลาย
ต้องถามให้หัวหน้าปอถาม
หลายหลายหลาย
พระพระพิรมนะเจ้าอาวาสนะ
เห็ดเนาะเห็ดปวกเนาะเดี๋ยววันนี้เราจบคลิปเก็บเห็ดเฮาเจ็บเก็บเก็บเห็ดปวกสำนี้ก่อนเนาะบ๊ายบายเนาะสบายดีเออสบายดี
อันนี้เรามา